กินน้ำเพิ่นน้อยๆหนึ่งดอกเพราะว่ามันบ่หลาย
เอา โอ้หลายคนเนาะ
โดยหลายคน
กราบสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าจะเป็นพี่น้องอยู่ภายในประเทศ หรือว่าอยู่ทางต่างประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของแม่น้องมินตาเด้อพี่น้อง มาพบมาพ้อกันเมื่อนี้เนาะแม่น้องมินตาเดินทางออกมาบ้านน้องมิตรพี่น้องเลย อยู่ในบรรยากาศตอนเที่ยงๆเนาะ พอดีว่าเข้ามาบ้านแล้วก็เลยแวะออกมา เยี่ยมเยียมทางถามข่าวทางบ้านน้องเม็ดพี่น้องเลยเนาะ มาเมื่อก่อนนั่นน้องเม็ดเพิ่นก็ไปหาหน่อไม้ได้หลายหลายพี่น้องเลย บ่ฮู้ว่าเมื่อนี้เพิ่นสิอยู่เฮือนหรือบ่เนาะสิพาพ่อแม่พี่น้องไปทักทายน้ำเพิ่นพี่น้อง ก็พอดีว่าเห็นสุเพิ่นนั่งอยู่ต้นโคมต้นมะขามแหละพี่น้องเลยเนาะก็หลายคนอยู่บ่ฮู้ว่ามีไผแน่ สิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปทักทายทาง น้องมิตรก่อนพี่น้องเลยเนาะ มาเมื่อก่อนนั่นน้องมิตรเพิ่นหาหน่อไม้หลายๆหลายพี่น้องเลย มื้อนี้บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิไปหาหยังแน่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะสิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปถามทางน้องพี่น้องเอ้ยมาฮอดทางน้องมิตรเพิ่นแล้วเนาะอีหล่า โดยสบายด
โดี ยสบายด
สบายดี
ี
สบายดีตอนเที่ยงๆเนาะ
โดยไปเด้อ
น้ำมะขามเด้อปันให้อนาลูกสาวพงเพิ่นแน่อานันเนาะมาพี่ลูกมาพี่นัน
โดย
เป็นจังได้เดี๋ยวนี้น้องมิตรบ่ได้ไปหากินบ่มานี่
มื้อนี้น้องตัดอักวัว
อ้าว
น้องเฮ็ดสวน
เฮ็ดสวนบ่
โดยมื้ออื่นนี้น้องจะไปดง
โอ้ดีแล้วล่ะเอ้ยเนาะพอดีมีทางผู้ใหญ่เพิ่นก็แนะนำมาอยู่ว่าให้ทางน้องมิตรแล้วก็เอ้ยพงนะพากันเฮ็ดสวนครัวแน่ว่าซั่น
โดย โดย
สิเฮ็ดสวนครัวบ่
โดยน้อง้
โอ
เฮ็ดสวนกับแม่น้อง
โอ
คือเอ้ยผ้มเพิ่นไปเฮ็ดนำ
บ่
โดย
โอ้ดีแล้วสันเนาะล่ะ
โดย
อยู่ทางใดจะเฮ็ดสวนนะ
ใกล้ๆเฮือนแม่
ใกล้เฮือนแม่อยู่ทางหลังหันบ่
โดยเพราะว่า
โอ้
น้องเฮ็ดกำลังได้2มื้อ
โอ้ดีแล้วดีแล้ว
โดยแต่ว่าน้องยังเฮ็ดบ่แล้วเพราะว่าน้องเฮ็ดผู้เดียวเนาะแล้วก็ทั้งเสียหญ้าแล้วแน่เสียหญ้าแล้วแล้วก็ขุดอันนานมันเรียบร้อยแล้วก็น้องขุดเป็นมัดไว้เนาะแล้วก็บัดนี้น้องก็ไปหาลักหัวแน่บัดนี้น้องก็ไปหาห้าวมามัดแน่บัดนี้
โอ้ดีแล้วล่ะเอ้ยเนาะ
โดย
พอดีมีทางผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นหรือว่าทาง FC ทางเอื้อยแหละเนาะเพิ่นก็ว่าให้ทางน้องมิตรน่ะสู้ๆไปเด้อล่ะเอ้ยเพิ่นว่า
โดย โดย
แล้วก็ให้ทางน้องมิตรนี่ พยายามมีให้มีสวนครัวคือว่าหั่นแหละ
โดย
แล้วเจ้าสิวางแผนปลูกหยังบัดนี้
น้องก็อยากปลูกต้นหมอกต้นไม้แน่น้องมื้อนั้นน้องก็เอาต้นกล้วยมาปลูกอยู่สวนใกล้เฮือนเอื้อยผงเพิ่น
โอ
บั
้
ดนี้ก็น้องว่าสิไปก้นเอาต้นกล้วยมาปลูกแน่แล้วก็น้องจะปลูกต้นหมากฮุ่งแน่
โอ้ดีแล้วล่ะเนาะ
น้องจะบานผักมันงาแน่โดย
ผักกาดผักบัวไปซั่นแหละเนาะ
โดย
โอ้ดีแล้วมาเมื่อหน้าเอ้ยสิเอามาให้ถ้าว่าแนว ผักยังหั่นนะคือว่ายังอยู่คือว่า
โดย โดย
มาเมื่อหน้าสิเอามาให้ทางน้องเม็ดปลูกต้นผักแป้งนัวแน่เอาบ่
โดย
มีอยู่ในเฮือน
ได้เบิดโดยน้องปลูกได้เบิด
ดีแล้วเพราะว่าผักนี่กา ถ้าเฮามีผักมีพืชแล้วเฮาก็จะใส่แกงนั่นแกงนี่ก็สบายเด้
โดยสำบายเวลาบ่มีของอยู่ของกินแล้วก็ทอดกินก็ได้
แม่นเฮาลวกกินจ้ำแจ่วก็ได้
โดย โดยโดย
มันก็จะแบ่งเบาแบบเงินทองเฮาไปซื้อลงไปอีกเนาะล่ะเนาะ
โดย โดย ครั้งแรกๆน้องว่าอย่าปลูกหลายๆนะแต่ว่าน้องนี่เฮ็ดผู้เดียวเนาะเพราะว่าหัวนี่ก็น้องก็ต้องไปหา พันธุ์ปอกๆแป๊กๆเพื่อจะได้เนาะเพื่อน้องขุดแน่หลายๆอย่างแน่เพื่อน้องมัดแน่เพราะว่าเฮ็ดผู้เดียว
<laughs> หลายหลายแนวเนาะ
โดย โดยเฮ็ดผู้เดียวก็เลย แม่น้องนี่ก็เพิ่นก็เอาลูกน้อง
โอ้
คือวานนี้
ค่อย
น้องก็เข้าไปตัดดักหัวแล้วก็พอดีพ่อแล้วก็พอดีได้เฮ็ดเป็นบานคำมาเก่ง
เอ้าได้เฮ็ดพร้อมบ่
โดย
เรียกว่าเฮ็ดปวกสิออกเนาะ
น้องก็บ่ฮู้เพราะว่าน้องเข้าไปตัดดักหัวแล้วเห็นเฮ็ดบานคำกระโตน้อยู่น้องก็เลย
โอ
อย่าตัดดักหัวแล้วก็ไปเก็บเฮ็ดบานคำมาแกงก็พอดีค่ำมืดเลย
ดีแล้วน้องเอ๋ยที่มีการวางแผนเฮ็ดสวนครัวเนาะ
โดย โดย
เพราะว่ามันจะช่วยแบ่งเบา ในครอบในครัวเฮาลงไปอีกแบบนั้นหั่นนะ
โดยโดย
หาเงินแบบได้มาแล้วก็ไปซื้อแต่ข้าวก็ยังไข่เนาะ
โดย
อ่า
เวลาสมมุติได้เงินมายังของอยู่ของกินสมมุติว่าเราไม่ก็ว่าน้องบ่ขายแน่ก็ อยากขายเนาะเพราะว่าเราบ่มีเงินซื้ออยู่ซื้อกินกินแต่หน่อไม้ก็น้องก็บ่ไหวคือกัน
แม่น เมื่อยลงแล้วเนาะ
โดยหน่อไม้คุมื้อเนาะคือหน่อไม้นี่น้องก็บ่ได้ขาดเนาะ
มันก็ บ่มี
มื้อนี้
ธาตุวิตามินได้เนาะกินแต่หน่อไม้หลายก็ได้ <laughs>
โดย ก็คือมื้ออื่นนี่น้องก็สิไปหาหน่อไม้หั้นนะ
ไปเข้าหาหน่อไม้อีกบ่
โดย
โอ้
มื้อนี้ก็ว่าสิไปหาหน่อไม้หาเลาะเบิ่งเห็ดแหน่เพราะว่า
คันได้แล้วก็เอาเข้าไปขายให้เอื้อยก็ได้เด้อหน่อไม้หันเด้อ
โดยโดย
ฝากไว้นำแม่เฒ่าบอกก็ได้
โดย โดยเพราะว่าน้องได้ยินข่าวว่าเห็ดก็จะออกว่าซั่นนะ
โอ้ดีแล้วเนาะ
โดยน้องว่าสิไปหาเลาะเบิ่งก่อนว่าปะลูกไว้อยู่นำแม่น้องนะ
ช่วงนี้นี่น้องมิตรก็มีแผนไปรับจ้างอยู่บ่ล่ะ
โดยคือมื้อนี้ก็ผัวน้องเพิ่นก็ไปตัด ลักหัวเนาะมาพังให้เพิ่นรับจ้างเพิ่น
โอ้
คือบ้านนี่ก็เพิ่นก็ไปรับจ้างไถนา ไถนาให้ย่าก็ได้100,000
โอ้เพิ่นให้เป็นวันบ่
โดย
โอ้ได้วันละแสนเนาะ
โดยคือมื้อนี้ก็เพิ่นจ้างเป็นแบบนั้นเลยเนาะเพิ่นจ้างให้แล้วเลยก็คือเพิ่นจ้าง120,000มื้อนี้
คุณรักหัวไหน
โดย
บ่แม่นว่าเพิ่นจ้างเป็นคมเป็นลุมบ่แม่นบ่
บ่เพิ่นบ่ได้จ้างแบบนั้น เพิ่น
จ้างรวมรถเบิดเลยบ่
โดยเพิ่นจ้างรวมเบิด้เลยถ้าเพิ่นจ้างแบบนั้นน้องก็ดีอยู่เนาะเพราะว่า
โอ โดย <laughs>
อันนี้เพิ่นจ้างรวมเบิดเลยแล้วก็ทางผัวน้องเพิ่นก็ปะทางตัดทางขนแหน่ทางเช็ดมันแล้วแหน่มื้อนี้
โอ้
เพิ่นก็พาวเนาะเจ้าของเพิ่นก็พาวเพิ่นว่า เพิ่นพาวยันกายันกาลงเพิ่น
เพิ่นอยากเฮ็ดให้แล้วเนาะ
โดยเพิ่นเฮ็ดให้แล้วเพิ่นว่า
ดีแล้วล่ะมีงานเฮ็ดทำเนาะ
โดย โดย
พอได้แบ่งเบากันช่วยกันลงไปอีกเนาะล่ะ
โดยน้องก็ดีใจอยู่เนาะเพราะว่าเราช่วยกันเนาะทางเมียก็หาอย่างหนึ่งทางผัวก็หาอย่างหนึ่ง
แม่นแหละ
เราช่วยกัน
คือทางในบ้านมีข่าวดำหน้าอยู่เจ้าคือบ่เข้าไปล่ะ
น้องน้องน่ะบ่อยากไปเพราะว่าน้องไปหึงย้านอยู่ค่ำนำหมู่บ่ได้เพราะว่ามีลูกน้อย
โอ้ โอ้สันบ่โดยโดย
โดย
เอ้าจะกินขนมแล้วบัดนี้ <laughs> เออสู้ๆหลายเนาะ
โดย
เพราะว่าคือเมื่อก่อนน่ะแฟนของน้องมิตรนี่ก็ได้ไปไถนารับจ้างพี่น้องเลย
โดย
คืออีกเมื่อนี้นี่ก็ ไปคุลักขั้วเนาะล่ะเนาะโอ
โดยมื้อนี้เพิ่นขุดลากรั้วเพิ่นเฮ็ดรั้วมื้อนี้
้ดีแล้วดีแล้ว โอ
เพิ่นว่าจะเฮ็ดให้แล้วมื้อนี้เพราะว่าเจ้าของเพิ่นก็อยากฟ้าวให้แล้วเพราะว่าไก่กาก็ลงงัวควายเนาะสำมะปีเนาะ
้ โอ้โดยโดย
เพิ่นว่าเพราะเพิ่นก็ยากยากลูกน้อยเพิ่นก็
ดีแล้วล่ะเอ้ยเนาะ
น้องก็ โดย ก็ให้ลูกให้ผัวเฮ็ดน้องว่าพอได้เงินได้คำพอได้ซื้อนี่ซื้อให้ลูกอยู่กินน้องว่าเพราะว่าแต่
สามได้ ไปฟังไทยเนาะ
โดย
ได้มือแล้วบ่สิไปฟังไทยหั่น
ยังบ่ได้เพราะว่าเมื่อคืนนี้เพิ่นไปถามเนาะไปถามเพิ่นก็ว่าถ่ายอาทิตย์หนึ่งเด้อเพิ่นว่า
โอ้
เพราะว่ามันยากมันช้าเพิ่นว่าก็เลยยังบ่ได้ทันแล่นเพิ่นว่า
โอ้สันบ่
น้อง โดยน้องก็เออท่าก็ท่าน้องว่า เพราะว่าทางพุ่นเพิ่นก็โทรนำๆเนาะเพราะว่าเพิ่นอยากให้ลงเพราะว่าเพิ่นต้องการคนงานเนาะ
โอ้ ดีแล้วล่ะเนาะ
โดย น้องก็
ถ้าว่าแฟนน้องมิตรไปฮอดฝั่งนั่นแล้วก็คือสิแบ่งเบาภาระได้เนาะล่ะเนาะ
โดยน้องก็ขอจั่งซั้นแหละเนาะ
โดย
เพราะว่าทางน้องนี่ก็บ่มีลูกผัวลงไปแล้วก็คงสิมีแรงน้องว่าเพราะว่าเพิ่นจะหาเงินมาให้น้องเนาะ ว่า
พอได้
พอได้ซื้อข้าวซื้อน้ำแบ่งเบากันไปโดย
ซื้อข้าวเนาะ โดย ก็คือเห็นแหละพี่น้องเอ้ยครอบครัวของน้องมิตรกา เป็นครอบครัวที่ยังขาดขาดเคินๆเนาะจับหน้าวิทย์หลังภาษาบ้านแม่น้องมินตาเอิ้นก็ได้พี่น้องเอ้ย
โดย โดย
ซื้ออันนึงแล้วก็วิทย์อันนึงไปเนาะล่ะเนาะ
โดย
อีกอย่างเวียกบ้านการเมืองเฮาผันแห่งหลายเนาะ
โดย
คนกะเสียชีวิตก็ดูดูคือหมู่บ้านของเฮานี่ก็ได้
โดย ลางเทื่อน้องบ่มีเงินก็สิฟ้าวไปหาหน่อไม้เพราะว่าอยากได้เงินมาให้แม่
โดย
เสียประกันคอกประกันภัยนำหมู่บ่
เสียประกันภัยเนาะประกันภัยรวมบ้านแหละพี่น้องเอ้ย
โดย โดยลางเทื่อก็เอื้อยผงเพิ่นก็ออกก่อนลางเทื่อเอื้อยผงเพิ่นมีก็
โดย
เพราะว่าน้องก็บ่มีเนาะ
คือครอบครัวของน้องนี่ก็ได้แยกออกเป็นครอบครัวหนึ่งแล้วแหละประกันภัยนี่ก็เสียต่างหากบ่นาง
คือน้องนี่ ยังบ่เป็นที่เป็นทางเนาะ
โอ้ยังขึ้นกับแม่อยู่บ่
โดย
โอ
ความมั่นใจของน้องนี่ได้เฮือนแล้วได้มีหยังครบแล้วน้องก็สิขอตัวแยกออก
้ โอ้
ตัดขาดเลยโดย
แยกจากสำมะโน
โดยแยก
ครัวของแม่
โดย
โอ้
เพราะว่าตอนนี้น้องยังบ่พร้อมเนาะเพราะว่าไฟฟ้าน้องก็บ่มี
โดย
อิหยังน้องก็บ่มีเบิดทุกอย่างเลยเนาะ
ก็เลยยังขออยู่นำสำมะโนตัวเลขนำแม่อยู่ก่อน
โดย
โดย
น้องก็เพิ่นแน่น้องว่าถ้าได้ถ้ามีผู้ใดเฮือนก็ยังบ่แล้วน้องว่า เพราะว่าน้องก็บ่ได้มีไฟฟ้าเพิ่นเนาะมีแต่ไฟโคมใต้เอาซุมื้อ
โอ้
นั่นน่ะ
กินข้าวกับยังมื้อนี่ตอนเช้านี่
มื้อนี้ก็ กินข้าวกับปิ้งไก่
โอ้ตอนเที่ยงนี่ได้สะ
ตอนเที่ยงนี้เพิ่นนั่นชื่อรับชีนมา
โอ้คือได้แนวแซ่บแต่บัดนี้ <laughs> ได้แนวแซ่บอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ
โดย โดย
เออ
ชื่อรับซีนมาน้องก็เลยกินนำเพิ่นน้อยๆหนึ่งดอกเพราะว่ามันบ่หลาย
เอา โอ้หลายคนเนาะ
โดยหลายคน
ชีวิตพี่น้องเอ้ยอยู่ตามบ้านนอกคอกนาเฮาก็สิประมาณนี้แหละน้องมิตรเพิ่นก็ไปหาอยู่หากินแต่ละมื้อเนาะ
โดย โดย
มีมื้อนี้แหละมาพ่อเพิ่น <laughs> พ่อเพิ่นอยู่เฮือนมื้อนี้
โดย โดย คือน้องนี่ก็อยู่โจ๊ะไปซะก่อนเนาะตอนเว้นนี่เพราะว่ามันอยากแดดๆเนาะ
แม่น
คือสิค่ำๆหน่อยหนึ่งนี่น้องก็ไปแล้วแล้วก็ปะลูกให้แม่แม่แล้วก็ยั่วเข้าไปดินในบ้าน
โอ้
น้องก็ขึ้นไปหาตัดไม้ตัดตอกลงมามัดมาฮีเพราะว่าน้องอยากได้ต้นกล้วยต้นเกี้ยวมาปลูกเนาะแล้วก็อ้ยากได้ต้นมะฮุ่งมาปลูกแหน่
เลย โอ อยู่ อยู่น้ำเอื้อยน่ะมีอยู่ต้นกล้วยให้อยู่นาพุ่น ถ้ามีโอกาส
อ๋อ
รถไถเข้ามาหลายเอื้อยสิมาให้อยู่จากต้นมันหักรถไถก็บ่ได้คอยหันตีนซุมื้อนี่
โดย โดย
<laughs> คันว่าเอารถใส่รถจักรมาได้สิเอาใส่รถจักรมาให้เด้อมื้อหน้าเด้อสิเอาต้นน้อยมันก็ได้เนาะ
เป็นหยังโดย โดย โดยต้นน้อยก็ได้
เพราะว่ามันจะใหญ่มื้อหน้าอยู่ดอก
โดยเพราะว่าน้องตอนนั้นก็เข้าไปขอกับแม่
<laughs> อ๋อ
แม่เพราะว่าแม่ไปอุ้มลูกไปอุ้มลูกให้น้องน้องก็เป็นผู้ขุดมาแล้วน้องก็ปลูก
โดย อืม โดยดีแล้วหลาย
โดย
แล้วต้นมังฮุงจะได้หรอบ่
ต้นมะฮุ่งน้องบ่มีน้องอยากสิไปหาขอนชาวบ้าน
โอ้ ยังบ่ได้ถามแม่เฒ่าเบิ่งเล่าหลายอยู่ได้ตอนนั้นน่ะ
อ๋อโดยโดย
เบี้ยมังฮุงแล้วนะ แล้วกลนออกไปปลูกอยู่หน้ากับบักกะลายเนึง
โดย
ต้นมังฮุงอ่ะพอได้ปลูกอยู่
โดยคือน้องอึดต้นมะฮุ่งเนาะเพราะว่ามีแต่ไปหาขอนหมู่กินชื่อกินมันน่ะก็
แม่นและแพงอีกอย่างกับคันว่าเฮาบ่มีแหละถ้าว่าเฮามีแล้วเฮาเหลียวไปเห็นแล้วก็บางทีก็อิ่มก็บ่อยากก็มีได้
น้อง โดย โดย
ซาเอื้อยนี่พักหญ้าแบบมีแล้วนี่ก็เหลียวไปเห็นแล้วก็บ่คิดอยากแล้วก็คืออิ่มไปว่าซั่น
โดย เพราะว่าครอบครัวของน้องนี่ก็ทั้งแม่น้องแหน่ทั้งอ้ายผงแหน่คือน้องตามลงมานี่ก็พากันกินนำกันแซวๆนะคือแซ่บหลายคนกิน
แม่นหลายคน
โดย
ต้องอันนั้นโลด
โดย
ต้องปลูกโลดหลาย
โดย
ดีแล้วเจ้าเฮ็ดสวนครัวเนาะ
โดย
ฮอดขั้นใดแล้วตอนนี้สิแล้วล่ะบ่
ตอนนี้น้องก็ยังแต่มัดฮาวเนาะ
โอ้
นำแต่มัดฮาวแล้วก็กับปลูกเนาะ
โดย
โดยเพราะว่าน้องยากมัดฮาวแหน่แล้วก็สิหาแนวข้างแหน่หาแยงข้างแหน่น้องนะ
โอ้
ก็ต้องปลูก
เพราะว่าแบ้ก็หลายเนาะ
โดยแบกก็หลายไก่ก็หลาย
เราต้องเฮ็ด ต้องเฮ็ด
ยันเข้าไปซะโดย
<laughs> ต้องเฮ็ดแบบแน่นหนา
โดย
ถ้าเฮ็ดแล้วก็เทินแบ้เข้าไปเสียใจเด้
โดย
เออสู้ๆหลาย
โดย
หลายสู้ๆเด้อล่ะเด้อเนาะ
โดย
<laughs> กะสิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ๋ยเนาะมาเยี่ยมยามถามข่าวทั้งน้องมิตรมื้อนี้ก็ได้ พ่อเพิ่นอยู่เฮือนอยู่ซ่านมื้อนี้เพิ่นไม่ได้ไปทางใดพี่น้อง น้องมิตรนี่ก็เป็นคนขยันคันสิเว้าแล้วก็ได้ สู้กับชีวิตเราก็เนาะ เป็นครอบครัวน้อยๆที่แยกออกจากแม่หั่นแหละพี่น้องกำลังสร้างเนาะกำลังสร้างสา ตอนนี้ก็ กำลังเฮ็ดสวนครัวว่าซั่น ก็ยังบ่ได้พาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งเนาะ
โดย
อยากไปเบิ่งได้นั่งละพาเอื้อยไปได้บ่
ได้โดยได้
ไปเบิ่งก่อนปะเล็กน้อย สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งสวนครัวทั้งน้องมิตรก่อนน้อยหนึงพี่น้องเลยเนาะ พอดีมาเมื่อหน้าแล้วแม่น้องบินตาถาว่า มีต้นหงต้นหยางแหละสิได้เอามาให้น้องเพิ่นปลูกเติมพี่น้องเลย สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งสวนครัวของน้องมิตรก่อนพี่น้องเลยเนาะ ได้ยินเพิ่นว่ายังแต่มัดห้าวว่าซั่น ก็รู้สึกดีใจน้ำน้องเพิ่นหลายๆที่เพิ่นวางแผนจะปลูกพืชผักสวนครัวพี่น้องเลยเนาะ เพราะว่าอีหยังอีหยังในบ้านในเมืองเฮาเดี๋ยวนี้ก็มีแต่แนวแพงๆพี่น้องเลย ได้ยินข่าวว่าน้องสิเฮ็ดสวนครัวก็รู้สึกดีใจน้ำน้องหลายๆ เพิ่นใส่รักไว้แล้วพี่น้องเลยเนาะยังแต่มัดเท้า คือน้องเพิ่นว่าหั่นแหละเนาะ เราขุดเรียบร้อยแล้วนี่ เราว่าสิปลูกต้นกล้วยแน่ ต้นหมองฮงแน่โอ้หลายแนวปลูกว่าซั่น อันนี้ก็สิเป็นเฮือนของแม่ของน้องเม็ดพี่น้องเลย แล้วสิมาเฮ็ดสวนครัวอยู่พี่เนาะ ยังแต่มัดเท้าพี่น้อง โอเค พี่น้องเอ๋ยก็สิประมาณนี้เด้อเนาะพาพ่อแม่พี่น้องมาเยี่ยมยามทำข่าวทางครอบครัวของน้องเม็ดมานี่ก็ได้ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความขอบมกขอบใจหลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามรับชม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ทางช่องYouTube ของแม่น้องมินตานี่เด้อพี่น้องเนาะ เพื่อเป็นกำลังแห่งใจได้ทำคลิปต่อๆไป ไว้พบไว้พ้อกันในคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี